ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยสามนะครับณดาวไปหลานหลัวเฟิงก็ได้เดินออกไปดูทาสที่เพิ่งมาถึงดาวหลังจากที่ทาสลงมาจากยานแล้วก็ได้ทำความเคารพหลัวเฟิงทันทีและหลัวเฟิงก็ได้บอกกับทาสกลุ่มใหม่ไปว่าต่อไปอย่าเรียกเขาว่าเจ้านายให้เรียกเขาว่าลูกพี่แทนซึ่งมันก็ทำให้ทาสนั้นตกตะลึงทันทีพร้อมกับหลัวเฟิงก็ได้บอกไปอีกว่าหากใครที่ถูกลบชื่อเดิมออกไปก็ให้ทำเรื่องขอกลับคืนมาได้หลัวเฟิงจึงเข้าไปถามทาสหนึ่งในแปดคนนั้นว่าชื่ออะไรซึ่งเขานั้นก็ได้บอกว่าเขามีนามว่าเทียหนานเหอจากเผ่าพันธุ์เทียหลัวทาสก่อนหน้านี้ของหลัวเฟิงที่มีนามว่าเมิ่งอีก็ได้เข้าไปบอกกับหลัวเฟิงว่าเขาเป็นนักสู้อันดับหนึ่งในแปดคนนี้ซึ่งหลัวเฟิงเองก็คิดว่าเผ่าพันธุ์เทียหลัวจัดเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดในจักรวาลแต่เขาสามารถฝึกจนมาถึงเช่นนี้ได้มันช่างไม่ง่ายเลยจริงๆจากนั้นหันไปหาอีกคนที่อยู่ข้างๆและถามเมิ่งอีไปว่าคนนี้ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับเมิ่งอีหรือไม่ซึ่งเมิ่งอีก็ได้บอกว่าใช่นะครับและบอกไปว่าเขานั้นมีนามว่าอาวกูเป็นนักสู้ที่มีชื่อเสียงในเผ่าพันธุ์เฮยเหมิงและเมิ่งอีก็ได้บอกไปอีกว่าเมื่อข้านั้นเทียบกับเขาแล้วเขานั้นมีประสบการณ์ต่อสู้มากมายกว่าศักยภาพแข็งแกร่งกว่าและเป็นนักอ่านจิตที่เก่งที่สุดในแปดคนนี้จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้บอกกับทาสเหล่านี้ว่าจะเริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ทุกคนล้วนเป็นสมาชิกที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติการและทุกคนจะบุกฝ่าอันตรายไปพร้อมกับเขาและถ้าหากวันหนึ่งหลัวเฟิงนั้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วและไม่ต้องการการปกป้องอีกต่อไปหลัวเฟิงก็จะยกเลิกไบโอชิปที่สมองให้และจะได้เป็นอิสระอีกครั้งทาสทั้งแปดคนที่ได้ยินก็ถึงกับมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจและจากนั้นหนึ่งในทาสทั้งแปดก็ได้บอกกับหลัวเฟิงว่าการปกป้องเจ้านายนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราแม้ว่าจะไม่ได้รับอิสรภาพพวกเราก็ยินยอมอุทิศตนอย่างเต็มที่แต่หลัวเฟิงก็ได้บอกไปว่าที่เขาพูดแบบนั้นไม่ใช่ต้องการที่จะกระตุ้นให้ต้องการทุ่มเทอย่างเต็มที่และเล่าว่าบนโลกเผ่าพันธุ์ของตนเองนั้นตอนนี้ตกอยู่ในที่นั่งลำบากและอยู่ภายใต้การคุกคามครั้งใหญ่และหลัวเฟิงก็ได้เล่าไปอีกว่าข้ารู้ว่าอิสรภาพนั้นมีค่าเพียงใดการที่ข้าทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อหนีจากการตกเป็นทาสจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าเพื่อการนี้ยังจะใช้คนอื่นเป็นทาสมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกที่ลุกลานในตอนนี้ซึ่งทาสที่มีนามว่าเถี่ยหนานเหอได้ยินก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาและคิดว่าเขานั้นไม่เคยได้ยินคำมั่นสัญญาเช่นนี้มาก่อนเลยซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกจากนั้นทำความเคารพหลัวเฟิงพร้อมกับบอกว่าเขานั้นยินยอมสาบานติดตามหลัวเฟิงตลอดไปจนตายจากนั้นทาสทั้งหมดของหลัวเฟิงก็สาบานจะติดตามหลัวเฟิงไปจนถึงวันตายและทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางกลับไปยังโลกทันทีระหว่างทางหลัวเฟิงก็ได้บอกให้บาวตานั้นหาตำแหน่งของสวีซินและอาหัวถึงแม้ว่าถั่วเหลยอู่จะไม่ได้บอกตำแหน่งก็ตามเพียงไม่นานบาวตานางก็เจอตำแหน่งซึ่งมันก็อยู่ที่ประเทศจีนหลัวเฟิงจึงถามว่าอยู่ในประเทศจีนอย่างนั้นหรือแต่บาวตานางก็ได้บอกไปอีกว่ามันเป็นแค่ตำแหน่งหลอกๆเท่านั้นแต่มันก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอะไรหรอกนะจากนั้นทำการแฮ็กเครือข่ายดังกล่าวจนได้รู้ว่าที่ตั้งจริงๆของถั่วเหลยอู่นั้นอยู่ที่บราซิเลียทางด้านถั่วเหลยอู่ก็ได้ส่งยานออกไป ตรงไปยังตำแหน่งที่หลัวเฟิงให้มาและก็จะไปถึงในตำแหน่งนั้นไม่เกินสิบชั่วโมงทางด้านฐานที่ตั้งของพวกถั่วเหลยอูในตอนนี้ก็ได้ติดตั้งระบบคุ้มกันแน่นหนาพร้อมกับนักสู้ก็เหลืออยู่ที่หกสิบคนเพราะอีกยี่สิบคนได้ส่งไปยังตำแหน่งที่หลัวเฟิงให้ไปซึ่งถั่วเหลยอูก็ได้บอกกับภูล่าไปว่าชาวโลกนั้นมีความสามารถต่ำมากไม่ต้องเป็นกังวลไปแต่ภูล่าก็ได้บอกถั่วเหลยอูไปว่าอย่าประมาทไปและให้ยกระดับการคุ้มกันขึ้นอีกหลังจากที่หลัวเฟิงนั้นบินมาถึงรังของพวกมันแล้วก็ได้เจอกับการป้องกันซึ่งอาทูค่านั้นก็พยายามยกเลิกการป้องกันแต่ก็ทำไม่ได้แต่ทันทีที่บาบาตะนางเห็นก็คิดว่ามันเป็นแค่การป้องกันที่เก่ามากและทำการแก้ไขโค้ดอย่างง่ายดายโดยที่อาทูค่านางทำไม่ได้และใช้ยานนั้นหายตัวบินเข้าไปอย่างง่ายดายพร้อมกับหลัวเฟิงนั้นก็ได้มอบหมายให้บาบาตะบอกตำแหน่งของตระกูลนวดหลันซานในขณะที่เขานั้นกำลังเคลื่อนไหวจากนั้นพวกหลัวเฟิงก็ได้พากันมาแอบอยู่ใต้สะพานของฐานพวกมันและจัดการกับหน่วยลาดตระเวนของนวดหลันซานที่เดินลาดตระเวนกันอยู่สองคนและเคลื่อนที่ไปตามตำแหน่งที่บาบาตะได้ระบุเส้นทางไว้ไปเรื่อยๆทางด้านยานของพวกภูล่าที่ถูกส่งออกมายังตำแหน่งที่หลัวเฟิงบอกไปก็ได้รายงานกลับมายังภูล่าว่าตำแหน่งที่หลัวเฟิงให้มานั้นมันไม่มีอะไรเลยเป็นที่ว่างเปล่าซึ่งมันก็ทำให้พวกภูล่ารู้ได้ทันทีว่าพวกเขานั้นถูกหลัวเฟิงหลอกแล้วและเพียงไม่นานก็ได้มีคนมารายงานภูล่าว่าทหารลาดตระเวนได้หายไปสองคนและคิดว่าน่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้นภูล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าหลัวเฟิงมาถึงแล้วจากนั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วไปออกคำสั่งให้ถั่วเหลยอูนั้นไปดูตัวประกันกับตนเองและให้จับตามองกล้องวงจรปิดรอบๆตัวประกันไว้ให้ดีพร้อมแจ้งให้ทุกคนนั้นเข้าโหมดพร้อมต่อสู้ทันทีหากค้นพบคนที่น่าสงสัยก็ให้จัดการเลยสถานการณ์ในตอนนี้พวกของภูล่าก็ได้พากันบินเต็มท้องฟ้าไปหมดทางด้านหลัวเฟิงบาบาตาก็ได้รายงานเข้ามาว่าการกระทำของพวกมันนั้นเคลื่อนไหวแปลกไปและระหว่างที่หลัวเฟิงกำลังจะเคลื่อนไปหาตัวประกันอีกครั้งกล้องวงจรปิดก็เหมือนจะเห็นพวกของหลัวเฟิงเข้าทัวเหลยอู่เองที่ตอนนี้เขาก็ได้ดูกล้องวงจรปิดอยู่ที่ห้องตัวประกันและมันก็ได้มีกล้องหนึ่งตัวจับภาพของพวกหลัวเฟิงที่พากันแอบอยู่ข้างๆฐานได้จากนั้นภูล่าที่เห็นกล้องวงจรปิดจึงสั่งให้ทุกคนนั้นไปยังจุดนั้นเพื่อจับตัวหลัวเฟิงทันทีแต่หลังจากที่มาถึงยังจุดนั้นก็กลับไม่เห็นพวกของหลัวเฟิงจึงเกิดการประหลาดใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่วนเหลยอู่จึงเช็คกล้องวงจรปิดที่อยู่ยังจุดนั้นแล้วพบว่ากล้องวงจรปิดตัวนั้นถูกสลับด้วยวิดีโอเมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วซึ่งมันก็เป็นฝีมือของบาบาตะนะครับมันจึงทำให้ภูล่าโกรธและระเบิดพลังออกมาจากนั้นคิดว่าชาวโลกสามารถแฮกระบบอารยธรรมขั้นสูงกว่าได้อย่างนั้นหรือระหว่างที่พวกภูล่าไปรวมกันอยู่ที่จุดที่หลัวเฟิงนั้นหลอกทางด้านพวกของหลัวเฟิงก็ได้พากันมาชิงตัวประกันซึ่งมันก็มีผู้คุ้มกันอยู่เพียงคนเดียวแต่พวกหลัวเฟิงก็สามารถจัดการได้โดยไม่ยากเย็นนักเพียงไม่นานพวกภูล่าก็ตามมาทันทีที่หลัวเฟิงเห็นภูล่าก็คิดว่าเป็นคนของตระกูลนวดหลันซานจริงๆซึ่งทางด้านภูล่าเองก็คิดว่าหลัวเฟิงนั้นน่าจะจำเขาได้เหมือนกันจากนั้นให้ทุกคนเข้าไปฆ่าหลัวเฟิงทันทีแต่ถั่วเหลยอู่ก็สงสัยว่าแล้วร่างสัตว์ประหลาดเขาทองล่ะภูล่าจึงบอกไปว่าเมื่อโลกนั้นไร้เจ้าของแล้วค่อยค้นหามันทีหลังก็ได้ยังไม่สายเกินไป และสั่งให้ทัวเหลยอู่นั้นไปเฝ้าทางออกเอาไว้ จากนั้นสั่งให้หลงจือไปโจมตีพร้อมกับตน และก็พุ่งเข้าไปโจมตีพวกหลัวเฟิงอย่างรวดเร็ว แต่หลัวเฟิงก็ได้ใช้เถาวัลย์เมคาป้องกันไว้ได้ ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่ภูล่าได้ใช้ดาบฟันเข้ามาทำให้เถาวัลย์เมคาของหลัวเฟิงนั้นขาดเป็นชิ้นๆทันที หลังจากที่หลัวเฟิงถึงตัวของสวีซินแล้ว ก็ได้พานางทะลุหลังคาขึ้นไปแต่เมื่อทะลุขึ้นมาบนอากาศแล้วก็ต้องตกตะลึง เพราะพวกของทัวเหลยอู่นั้นก็ได้รออยู่ที่ด้านบนหลังคา ตามคำสั่งของภูล่าที่ได้ให้เฝ้าทางออกเอาไว้ จากนั้นพวกของมันก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีหลัวเฟิงถึงสองคนจากด้านหลัง แต่หลัวเฟิงก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ แต่มันก็ทำให้แขนซ้ายของเขานั้นหักทันที และพวกมันก็กำลังจะเข้ารุมโจมตีหลัวเฟิงอีกครั้ง แต่ทาสของหลัวเฟิงก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลา และในขณะที่หลัวเฟิงถูกโจมตีก่อนหน้านี้ หลัวเฟิงก็ได้ถอนพลังจิตออกจากก้อนหินที่สวีซินนั้นยืนอยู่ออก จึงส่งผลให้นางนั้นตกไปจากท้องฟ้า แต่หลัวเฟิงก็พยายามเอาเถาวัลย์เมคาไปรับตัวของนางเอาไว้ ทางด้านภูล่าที่เห็นแบบนั้นจึงฟาดฟันดาบออกไปโจมตีเถาวัลย์เมคาของหลัวเฟิง แต่หลัวเฟิงก็ได้เปิดใช้งานแหวนมิติดูดการโจมตีของภูล่าเอาไว้ทันเวลา พร้อมกับเรียกผู้พิทักษ์เงินออกมาจากแหวน ทันทีที่ภูล่าเห็นผู้พิทักษ์เงินก็ต้องตกใจ และคิดว่าอย่างผู้พิทักษ์เงินแกก็มีด้วยอย่างนั้นหรือ จากนั้นผู้พิทักษ์เงินจึงเข้าไปรับตัวสวีซินและอาหัว พร้อมกับตัวประกันคนอื่นๆทันที และแปลงกายเป็นลูกบอลสีเงินปกป้องเหล่าตัวประกันเอาไว้ ทางด้านหลัวเฟิงก็ได้ใช้พลังจิตควบคุมก้อนหินขนาดใหญ่ไปโจมตีพวกของภูล่า ซึ่งภูล่าก็จัดการก้อนหินโดยไม่ยากเย็นนัก และก็คิดว่ามันช่างเป็นลูกไม้ตื้นๆจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ซึ่งหลังจากที่ก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนแรกถูกจัดการ หลัวเฟิงก็ได้รอจังหวะอยู่แล้ว จึงใช้พลังจิตควบคุมก้อนหินขนาดใหญ่โจมตีเข้าไปอีกครั้ง ส่งผลให้พวกของภูล่านั้นโดนโจมตีเข้าอย่างเต็มๆ ส่วนทางด้านผู้พิทักษ์เงินตัวที่สองก็ได้เข้าไปอุ้มผู้พิทักษ์เงินตัวแรกที่แปลงกายเป็นลูกบอลปกป้องตัวประกันไว้ก่อนหน้านี้ลอยขึ้นมา ซึ่งทางศัตรูก็พากันรุมโจมตีผู้พิทักษ์เงิน แต่พวกมันก็ทำอะไรไม่ได้เลย ทางทัวเหลยอู่เองก็ได้เอาขวานเข้าไปฟันผู้พิทักษ์เงินอย่างเต็มๆ แต่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยสักนิด แถมเขายังกระเด็นถอยหลังออกมาด้วยซ้ำ พวกของหลัวเฟิงในตอนนี้ก็ชิงตัวประกันมาได้แล้ว ยานที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าที่อยู่ในโหมดหายตัวก็ได้ปรากฏตัวออกมา จากนั้นพวกของหลัวเฟิงก็ได้พุ่งเข้าไปในยานอย่างรวดเร็ว พร้อมกับหันมาบอกกับพวกภูล่าประมาณว่าลาก่อน และเคลื่อนที่ออกไปจากจุดนั้นทันที ทางด้านพวกภูล่าที่โดนก้อนหินขนาดใหญ่ทับไปก่อนหน้านี้ ที่หลุดออกมาได้แล้วก็ได้สั่งให้ทุกคนนั้นบินตามไปทันที จบการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยสามนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ